ขอเสียง เอฟ ซี ดังๆหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนล
เอ๊ะไม่ค่อยดังเลยขอเสียงดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะได้ฟังแต่เสียง เอฟ ซี แล้วก็ครูสุยนะคะ ที่ได้เป็นเจ้าภาพนำลิเกมาให้พวกเราได้รับชมในวันนี้ซึ่งลิเก หลังจากเปิดงานก็จะเริ่มนะคะก็จะเล่นถึงประมาณตีสองหน่อยๆนะคะค่ะก็พวกเราชาว คณะกรรมการจัดงานฉลองศาลเจ้าอำเภอศรีขอรภูมิหลังใหม่ในวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านนะคะที่ได้นำคณะลิเกมาให้พวกเราได้ชมในวันนี้อยากจะให้ตัวแทนของทางครอบครัวสุภมงคลกุลนะคะได้กล่าวพบปะกับพี่น้องสักนิดหนึ่งนะคะขอเรียนเชิญครูสุยนะคะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะก็ขอเรียน ท่านสจนกนะคะแล้วก็ท่าน นายอนุชาวัฒนาศรีขอนะคะที่จัดงานในวันนี้นะคะค่ะสำหรับในวันนี้นะคะที่ได้บนนะคะซึ่งก็ เจ้าพ่อเจ้าแม่นะคะซึ่งท่านก็ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะถ้าเกิดใครอยากจะบนบานศาลกล่าวอะไรนะคะก็ขอพรจากท่านได้ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็ขอให้ผู้ชมทุกท่านนะคะได้ชมอย่างมีความสุขนะคะร่ำรวยเฮงๆทุกๆคนค่ะขอบคุณค่ะ
อยากทราบไหมคะว่าทางครอบครัวสุภมงคลกุลได้ขอพรบนบานอะไรกับเจ้าพ่อ อยากทราบไหมคะ ค่ะ ทางคุณแม่นะคะของคุณครูสุยนะคะท่านได้บนบานศาลกล่าวกับเจ้าพ่ออำเภอศรีขอรภูมิว่าถ้าคุณครูสอบบรรจุครูได้จะนำลิเกกล้วยหอมมาให้ชาวอำเภอศรีขอรภูมิได้รับชมนะคะซึ่งวันนี้เจ้าพ่อก็ดลบันดาลนะคะก็คุณครูสุยก็ได้บรรจุเป็นคุณครูเรียบร้อยนะคะตอนนี้เป็นคุณครูอยู่ที่ บ้านธนงชัยตำบลเมืองทีจังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะเห็นไหมคะว่าเจ้าพ่อ ของอำเภอศรีขอรภูมิท่านศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะคะท่านใดที่ยังไม่เคยไปนะคะ พรุ่งนี้หรือวันอื่นที่ว่างนะคะไปชม บ้าน ศาลเจ้าของอำเภอศรีขอรภูมิหลังใหม่นะคะงดงามสวยสดงดงามมากเลยนะคะแล้วก็ วิจิตรมากๆเลยที่สำคัญท่านศักดิ์สิทธิ์มากๆถ้าใครไม่เชื่อก็ลองดูนะคะเผื่อเราจะได้ชมลิเกกล้วยหอมอีกรอบใหม่นะคะค่ะวันนี้พร้อมหรือยังคะ เอฟ ซี พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยค่ะ ถ้าพร้อมขอเสียงกรี๊ดหน่อยค่ะ เออกรีดเสียงแหบต้องไปอุดหนุนแม่ค้านะคะ และวันนี้นะคะ ถ้ายังไม่ได้รับประทานอาหารหรือหิวนะคะเปิดไปซื้ออาหารนะคะซื้อเสร็จก็นั่งชมนะคะซื้อแล้วก็มานั่งชมอุดหนุนแม่ค้านะคะเพราะว่าวันนี้แม่ค้าพ่อค้าที่มาจับจ่ายเอ่อที่มา จับจำหน่ายในวันนี้มีแต่ร้านที่คุณภาพทั้งนั้นเลยนะคะซื้อแล้วร้านไหนอร่อยก็ซื้อกลับไปกินที่บ้านเพราะว่าวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะที่จะจำหน่ายให้พวกเราได้รับประทานนะคะแล้วเราจะพบกับคณะกล้วยหอมบรรจงศิลป์อีกครั้งหนึ่งในวันที่สิบสองธันวาในงานงิ้วของอำเภอศรีขอรภูมิสิบสองธันวาหกเจ็ดปีนี้นะคะแล้วก็พบกับใหม่พัชรี ยังไม่พอยังมีอีกลำไยไหทองคำ ถูกใจไหมคะ อ่าเตรียมเลยนะคะเดือนธันวานะคะเดือนธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดใหม่พัชรี ลำไยไหทองคำและกล้วยหอมบรรจงศิลป์ถ้าพร้อมที่จะชมและขอจะปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ บัดนี้ก็ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วนะคะในนามของคณะกรรมการและในนามเจ้าภาพในวันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะและก็ขอ อนุญาตนะคะท่านใดที่ยังไม่เคยไปกราบไหว้ศาลเจ้าอย่าลืมไปกราบไหว้ศาลเจ้าอำเภอศรีขอรภูมินะคะบัดนี้ได้เวลามงคลแล้วดิฉันขอเปิดงานฉลองศาลเจ้าอำเภอศรีขอรภูมิหลังใหม่และให้ทุกท่านได้รับชมกล้วยหอมบรรจงศิลป์นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขสนุกสนานกับงานในครั้งนี้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพแล้วเรามาร่วมสนุกกันใหม่ปลายปีนี้นะคะกราบสวัสดีค่ะ
ปรบมือดังๆสักครั้งหนึ่งครับ ขอบพระคุณสจนกมากๆนะครับพร้อมกับนะครับเจ้าภาพนะครับเฮียยีนะครับเจมอสนะครับและก็คุณครูซุย กราบบัญชาหน่อยนะที่มาชม สุขอารมณ์สมฤทัยดังใจมัน ช่วยกันชมน้ำเชียร์ให้นานๆสุขสำราญชื่นบานเมื่อได้มา เราลิเกกล้วยหอมพร้อมแสดงอย่าในแนงช่วยเป็นแรงให้มีค่า สนับสนุนเป็นทุนและเมตตา ชื่อโนราชื่นชมสมใจโต ลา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  ลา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 อนุรักษ์ศิลปินไทย อีสานใต้นกไกลคือกอง หากมีงานแม่จารีมาจองเรารับรองผลงานการแสดงลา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  ลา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  ลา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  ลา สิ้นสำเนียงเสียงร้องทำนองนำโปรดจดจำชื่อไว้ให้รู้แจ้งเชิญรับชมผลงานการแสดงพอฟ้าแจ้งแม่จากเวลาไป ลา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  ลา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  ลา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  มีงานมีการทั้งการใดครับเรียกหาเรียกใช้ลูกหลานเราชาวคณะกล้วยหอมบรรจงศิลป์ได้ครับขอน้ำมันได้ด้านหลังโรงลิเกเชิญจ้า สิ้นสำเนียงเสียงร้องทำนองนำโปรดจดจำชื่อไว้ให้รู้แจ้งเชิญรับชมผลงานการแสดงพอฟ้าแจ้งแม่จากเวลา ลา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  ลาลาลา ลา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  ลาลา ขอให้คุณพระคุ้มภัย เอา
ใหญ่แต่คิ้วไอ้นั่นนิดเดียว
อะไรจ๊ะ
หัวใจ
ว้าว เอ๊ะ
แต่ตุ๊จีนะ
อะไรเจ้าภาพครับ ขอบคุณครับเจ้าภาพนะฮะจะมอบรางวัลให้กับทีมงานนะครับขอบพระคุณอย่างสูง ขอบคุณเจ๊มอสนะครับ ขอบคุณคุณซุย
ลิเก กันตรึม แห่งบุรีรัมย์ กล้วยหอมเอานำที่มา ลิเก ยุคพัฒนา ถ้า อยากจะหา เธอได้ แม่ช่อ จำปี แม่ดอกจำปา กล้วยหอมเข้ามา แล้วแม่ อีสานใต้ครับท่าน คณะเท ได้โปรด ดูแล อะไร มีงานสนใจ ติดต่อกันได้ นะจ๊ะ รับรองว่าจะ ถูกใจ
ชัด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 
เจอเจอ
โมเอ้ยปืนเบี้ยกิน ตัวนางกโมเนอ
มาเด้อกล้วยหอมเป็นหนึ่งในบ้านที่ติดตามทางโลกที่วิไล ที่มาในด้านสิ่งไทยโปรดจงฟังใจจดจำลีลากันออกมารำรับรองว่างามเรื่องไร กล้วยหอมมาแล้วกล้วยหอมมาแล้วกล้วยหอมมาแล้วเจ้ากล้วยหอมได้แล้วกล้วยหอมได้แล้วกล้วยหอมได้แล้วเจ้าเจ้า
เจ้าภาพเจ้าภาพ มาหน้าโรงลิเกเลยครับ ให้นักดนตรีด้วยนะครับ
แม่เบี้ย
รับ รับทรงจากนักเจ้าภาพด้วยนักดนตรีข้างหลังนะเจ้าภาพเดินไปข้างหลังแล้วครับ
ครับก็จบลงไปแล้วสำหรับการออกแขกแจกแจงนักแสดงและหน้าเวทีครับก่อนอื่นที่พระคุณท่านจะพบและสัมผัสกับผลงานการแสดงจากในท้องเรื่องอะไรนั้นตรงนี้มอบหน้าที่กับศิลปินฝ่ายหญิงฝ่ายชายทำการร่ายรำในชุดรำถวายมือเชิญรับชมรับฟังในณโอกาสบัดนี้ครับผม เสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจศิลปินของเราหน่อยจ้า
อายิ้มด้วยจ้ะยิ้มด้วย ใครไม่ยิ้มแสดงว่ามีผัวแล้ว ซ้ายเนียงซ้าย เธอมุกอย่างข้างหลังพอดี อ่ะน้องอุ้มยิ้มด้วย อาทิวซ้ายไอ้ยัง คุณเนี่ย
สาธุสาธุสาธุ ข้าแต่พระภูมิเจ้าที่แม่ธรณีเจ้าทาง เจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าห้วยเจ้าหนองเจ้าคลองเจ้าบึง พร้อมด้วยเทวารักษ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่สถิตสถานอยู่ณสถานที่แห่งนี้ โปรดจงรับรู้ได้ว่าค่ำคืนนี้ลูกหลานทีมงานการแสดงของกล้วยหอมบรรจงศิลป์ มีโอกาสเดินทางมาคารวะรับใช้ ใจหูใจตาของพระคุณท่าน หากแม้ว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดสิ่งหนึ่งประการใด ที่ลูกหลานทีมงานการแสดงชุดนี้ ได้ล่วงเกินต่อพระคุณท่าน หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดจงอโหสิอโหสิอโหสิ ให้กับลูกหลานทีมงานการแสดงของกล้วยหอมบรรจงศิลป์ด้วยครับ
สำหรับเมื่อคืนเราไปทำการแสดงที่ไหนมาครับพี่
คืนเราทำการแสดงกันอยู่ที่วัดโคกสำโรงณตำบลสำโรงใหม่อำเภอละหารทรายจังหวัดบุรีรัมย์
ค่ำคืนนี้แล้วครับ
ปักหลักทำการแสดงที่นี่ครับที่ศาลหลักเมืองอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
และพรุ่งนี้เราไปทำการแสดงที่ไหน
พรุ่งนี้เราเดินทางไปทำการแสดงอยู่ที่พระพุทธ ศรีประโคนชัยนะ
เฮ้ยนางรอง นางรองนางรอง
นางรองบอก มาพบกันที่อำเภอนางรอง นะจังหวัดบุรีรัมย์ อมวิงวันที
ชุดส้มยิ้มหน่อย
เอ่อท่านใดนะครับ ลูกหายนะครับให้มารับด้วยนะพอดี มีเด็กหลงทางกับแม่นะครับ
ขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับไปทางด้าน ทีมงานเจ้าภาพนะครับ นี่เป็นครั้งแรก